สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ ยางลบชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ลบกระดาษทรายของเรานะครับ ซึ่งทำให้กระดาษทรายของเรานะครับ สะอาดแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ตัวนี้ ที่ผมได้สั่งมานะครับเขาเรียกว่ายางลบกริปเทปหรือว่ายางลบกระดาษทรายนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่าเซิร์ฟสเก็ตนะครับ จะรู้จัก ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้เอาไว้ใช้ในการลบกริปเทปนะครับ ของบนแผ่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ให้สะอาดปราศจากฝุ่นดินสิ่งของที่ทำให้กริปเทปนะครับ สกปรกใช้ตัวนี้นะครับ ถูถูถู จะสะอาดนะครับ แล้วตัวนี้ผมอาจสามารถใช้ในการลบกระดาษทรายของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้าง สามารถลบได้สะอาดขนาดไหน แล้วกระดาษทรายของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาขัดแผ่นกระดาษทรายตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่กระดาษทรายในการใช้ขัดไม้ ขัดชิ้นงานต่างๆนะครับ ดูหน้าแผ่นกระดาษทรายนะครับ จะมีรอยไม้เศษ สิ่งสกปรกนะครับ ยิ่งถ้า เราขัดไม้ที่เคลือบสีหรือว่าแก้ไขชิ้นงานด้วยแล้วนะครับ ตัวนี้ แผ่นกระดาษทรายของเรานะครับ จะยิ่งเสียหายแล้วก็มีคราบสีคราบไม้ติดเยอะกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ขนาดใช้แค่ขัดไม้นะครับ ก็จะมีคราบไม้ที่ฝังอยู่ข้างในกระดาษทรายนะครับ ใช้มือขูดก็ออกอยู่นะครับ แต่มันจะไปทำความเสียหายกับแผ่นกระดาษทรายของเรานะครับทำให้กระดาษทรายหมดคมเร็ว ผมก็เลยลองหาวิธีอื่นนะครับ ว่าจะใช้ยังไงดี จนมาเจอตัวนี้ครับเพื่อนๆ นี่ ยางลบกริปเทปหรือว่ายางลบกระดาษทรายนะครับ ใช้ลบกระดาษทรายก็ได้ ใช้ลบกระดาษทรายได้ เกือบทุกแบบเลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สิบชิ้นเลย เอาแบบคุ้มๆเลยนะครับ เขาขายกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับผม จริงๆใช้ชิ้นเดียวเนี่ยก็เหลือเฟือนะครับ แต่ผมไม่รู้เป็นไรเห็นมันถูกดี ราคา สิบ ชิ้นมันลดเหลือประมาณไม่เกิน ยี่สิบ บาท ผมก็สั่งมาเลย สิบ ชิ้น พร้อมค่าส่งเนี่ยมันก็ ถูกมากกว่าก็เลยเอาแบบคุ้มๆตัวนี้นะครับ โอเคครับ รูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวยางลบกระดาษทรายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้หลังจากแกะ ถุงออกมานะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูขนาดกันนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตรครับเพื่อนๆ ความยาวเจ็ดเซนติเมตร ความหนานี่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ยางเหนียวดีนะครับ บีบยังไงก็ไม่หักไม่แยกออกจากกันนะครับ ดึงก็ไม่ขาดนะครับ ถือว่าเหนียวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองขัดกระดาษทรายออกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง ผมจะขัดออก แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ปัญหาของการขัดกระดาษทรายแล้ว แผ่นกระดาษทราย มันกินเนื้อไม้แล้วมันไปฝังอยู่ตรงนี้นะครับทำให้กระดาษทรายของเราขัดไม้ออกได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาด โอเค เดี๋ยวเรามาลองขัดกันเลยครับ ความแตกต่างนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เศษฝุ่นผงนะครับ ที่มันฝังแน่นกับกระดาษทรายนะครับ ออกไปเกือบหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยยังติดอยู่เลย เพราะว่ายังไม่ได้ขัด เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองขัดมือดูบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นภาพแบบชัดๆนะครับ ว่ามันออกเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ สะอาดเหมือนใหม่เลยครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนี่ครับ กระดาษทรายที่ขัดออกไปแล้วนะครับ หลังจากที่ขัดนะครับ ตัว ยางลบตัวนี้ ก็จะกินพวกเศษฝุ่นผง เศษไม้ที่มันติดอยู่กับกระดาษทรายนะครับ ออกมาแบบนี้เลย เหนียวๆนะครับ แต่จริงๆผมว่าใช้มือขัดแบบนี้มันจะประหยัดกว่านะครับ แล้วก็เราก็กดตามน้ำหนักมือเรา ออกแรงหน่อยนะครับ มันจะไม่กินตัวยางนี้ไปมากนะครับ เนี่ยมันก็จะขัดออกได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราเปิดเครื่องแบบที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ ดูครับมันกินแบบ ออกไปไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็เปลืองตัวยางลบของเราไปด้วยนะครับ ผมว่าใช้ในการขัดมือจะดีกว่าเนี่ย เศษขาวๆอันนี้มันยังอยู่เลย ยางลบที่ โดนขัดออกไปนะครับ ผมว่าใช้ในการขัดมือแบบนี้มันจะประหยัดกว่า แล้วก็ออกได้ดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการขัดทำกระดาษทรายของเราที่ มันติดสีติดฝุ่นติดไม้นะครับ แล้วก็ฝังแน่นอยู่บนกระดาษทรายเวลาเราขัดไม้แล้วมันขัดออกได้ไม่ค่อยดีเหมือนเหมือนกระดาษทรายใหม่ๆนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีแก้ที่แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวยางลบกริบเทปตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นยางลบที่ใช้ในการลบกระดาษทรายโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ ที่ผมใช้ขัดออกหนึ่งแผ่นนะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแนะนำก็ติดตามชมกันไปได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ